Ross Payakorn สวัสดีค่ะ วันนี้มีดวงตัวอย่างนะคะ คนที่ขาดเสน่ห์ดูยังไง เราจะพิจารณาจากดาวอะไรนะคะ เป็นดวงผู้หญิงอายุ 26 ปี ลัคนาราศีพิจิกค่ะ แทนตัวเองคือดาวอังคาร ในนวางจักรเป็นมหาอุดเลยนะคะ ถือว่าดาวเด่นมาก มีดาวอังคารกับดาวศุกร์ทับลัคนา ศุกร์กับอังคารเนี่ยเป็นคู่แห่งเสน่หา ออกไปทางเจ้าชู้ ถ้าอังคารเด่นแบบนี้ถือว่าเป็นคนใจถึงใจกล้า เป็นคนขยันเจ้าระเบียบ ใจร้อนด้วยค่ะ แต่ดูดาวศุกร์สิคะ ดาวศุกร์ในราศีจักรกับนวางจักรยืนยันคุณภาพเป็นประ คือคุณภาพด้อยมากค่ะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเรียกว่าวรคอดนวาง ดาวศุกร์ไม่ให้คุณกับดวงเลย หมายถึงไม่ได้ดีจากดาวความรักเท่าไหร่ ทำให้ขาดเสน่ห์ ขาดความอ่อนหวาน ดาวอังคารบาปเคราะห์เด่นกบดาวศุกร์ไปเลยนะคะ แต่สำหรับดวงคนนี้เนี่ยไม่แคร์ใคร บทจะตัดใจทำได้ง่ายมาก ถ้าเธอไม่รักฉัน ฉันก็ไม่แคร์ ฉันรักตัวเองมากกว่าค่ะ ถ้าคนที่ดาวศุกร์คุณภาพเป็นเกษตร ราชาโชค มหาอุดมักจะเจอคนรักจากคนรอบข้าง มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นค่ะ ดาวศุกร์กับดาวคู่ปัตตนิคือดาวเดียวกัน ดาวศุกร์ที่มาจากคู่ครองฐานะก็ไม่ดีไปด้วย ฐานะอาจจะต่ำต้อยกว่าตัวเอง บางคนนะคะเจอคนที่พึ่งไม่ได้ แถมจะเป็นภาระด้วยค่ะ ให้เจอคนดีมีฐานะร่ำรวย ไม่ใช่คู่ของเธอค่ะ อาจารย์เคยดูนะลูกศิษย์เอาดวงหลานมาให้ดู ผู้หญิงเนี่ยพ่อแม่มีฐานะมีกิจการร่ำรวยในต่างจังหวัด แต่หลานสาวดันไปชอบกับลูกจ้างในบ้าน พ่อแม่ก็อับอายนะคะ ไม่กล้าบอกใคร ต้องอยู่แบบปิดๆบังๆ ถึงบอกว่าวาสนามาแบบนี้ก็เป็นไปตามดวงนะคะ เรื่องเงินนะคะ ดาวพฤหัสกับเรือนปุตตะคือดาวเดียวกัน ก็ต้องระวังการใช้เงินนะคะ หมดไปกับเรื่องเพื่อนฝูง จะเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ในปุตตะมีดาวจันทร์กับดาวเสาร์คู่กัน ดวงใครนะคะที่มีดาวคู่นี้มักจะมีปัญหาไม่ได้ใกล้ชิดครอบครัว ต้องแยกอยู่ห่างไกลกัน ถ้าวันหนึ่งมีลูกอาจจะไม่พร้อมที่จะดูแลเนี่ยให้คนอื่นเลี้ยงแทนก็ถือว่าเป็นการพัดพรากจากกันของลูกก็ได้ค่ะ เธอแอบชอบเจ้านายในสายตาคนอื่นเนี่ยดูเธอคุยเรื่องงานจนสนิทสนมเกินไป แต่อาจารย์ดูแล้วนะคะ เจ้านายไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลย มีดาวศุกร์อังคารนิสัยก็เจ้าชู้อยู่ แต่ถ้าแสดงออกมากเกินไปเนี่ยดาวเสาร์เป็นกาลกินีของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ดาวเสาร์อยู่เรือนปุตตะระวังเธอจะเจอแต่เรื่องติฉินนินทาตลอด คนที่มีดาวราหูอยู่ในเรือนกัมมะ หน้าที่การงานจะเติบโตเร็วในช่วงต้นๆนะคะ ถ้าเจ้าเรือนดีด้วยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เจ้าเรือนงานคือดาวอาทิตย์คุณภาพกลางๆแต่อยู่ในเรือนราพะ ชีวิตไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน อยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ อยู่ยาวๆไปเกิน10 ปีก็ได้เลย ดาวพุธในเรือนวินาศ ถ้าดูจากทักษะดาวพุธคือมนตรีผู้ใหญ่ จะหวังหนุนหน้าที่การงานคงยากค่ะ ไม่มีใครสนับสนุน ต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ดาวพุธวินาศคุณภาพเป็นประ จะไม่ได้ดีจากดาวนี้เลยนะคะ ตัวเองก็ต้องระวังคำพูด เวลาถ้าไม่พอใจใครเนี่ยอาจจะใช้คำพูดแรงๆ ทัศนคติอาจจะติดลบไปด้วยค่ะ สรุปนะคะ ดาวศุกร์อังคารมีความหมายเป็นคู่รักชู้สาว เจ้าชู้พราวเสน่ห์ แต่ดาวศุกร์ไม่เด่นจะทำให้ขาดเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม มักจะไม่สมหวังกับความรักค่ะ ดวงนี้รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่น ถ้ามองเป็นข้อดีนะคะ ไม่ต้องเจ็บปวด ไม่ต้องฟูมฟายนาน ทำใจได้เร็วค่ะ โหราศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด ถ้าคุณสนใจอยากเรียนที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลัก อยากดูดวงอย่างละเอียดนะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ